Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย กับ ไอ ดี Server สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับผมขออนุญาตเปิดมาในส่วนของโบนัสเติมเงินนะครับ เพื่อที่ดูว่า ไอ ดี ผมเป็นสายฟรีจริงๆ ไม่มีการเติมเงินนะครับผม ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตมาอัปเดตพลังกันหน่อยละกันนะครับผม ตอนนี้ผมได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ที่ สิบสี่ล้านสี่แสนสองหมื่นนะครับ ก็จะเป็นอันดับที่ สี่ นั่นเองนะครับผม ส่วนอันดับที่ สาม นะครับก็จะเป็นคุณ เอส ยี่สิบสี่ นะครับผมพลังก็อยู่ที่ สิบสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นนะครับ ก็จะมากกว่าผมไปประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับผม อันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นคุณเดอะไซคอสนะครับ พลังก็อยู่ที่ สิบสี่ล้านห้าแสนนะครับผม แล้วก็อันดับที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นคุณมหาไวไลนะครับ พลังก็อยู่ที่ สิบห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นนั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวละครสุดแกร่งนะครับ ตอนนี้ตัวยุงผมก็ได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ที่ สามล้านนะครับผม แต่ก็ยังคงเป็นอันดับที่ สิบห้า อยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยก็ยังมีใส่อุปกรณ์สีฟ้าปนกับสีม่วงอยู่ด้วยนะครับผม ก็คงต้องหาอุปกรณ์สีส้มเนี่ยให้ได้ครบเซตนะครับ เพื่อที่จะทำให้พลังตัวยุงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของแผ่นทักษะตัวยุงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลดครบ หก แผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะใส่เป็นแผ่นคมดาบเลเวลสี่เนี่ยหนึ่งแผ่นนะครับผม แล้วก็เลเวลห้าอีกสองแผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นกำแพงแข็งนะครับผมเลเวลสี่เนี่ยสองแผ่นนะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นแผ่นแทงทะลุเลเวลห้านะครับผมหนึ่งแผ่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่ของตัวซอมบี้แมนนะครับผม จากเดิมเนี่ยใส่เป็นเซตป่าเถื่อนออปชั่นโจมตีนะครับ ก็จะลองเปลี่ยนมาใส่เป็นออปชั่น เอช พี ดูบ้างนะครับผม ที่จริงตัวซอมบี้แมนเนี่ยเป็นสาย เอช พี อยู่แล้วนะครับผม ถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับ ก็ให้มาดูตรงที่ปลุกตื่นนะครับผม สายหลักจะอยู่แถวหน้านะครับผม นี่ครับ ถ้าสายโจมตีเนี่ยแถวหน้าต้องเป็นรูปกำปั้นนะครับผม เป็นพลังโจมตีนะครับ แต่นี่ตัวซอมบี้แมนเน้น เอช พี นะครับผม แน่นอนว่าต้องเป็นสาย เอช พี แน่นอนนะครับ ผมก็เลยจะมาทำการยืมเซตของตัวราชาทะเลลึกนะครับผมไปใส่ให้กับตัวซอมบี้แมนนั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ได้เอาเซตของตัวราชาทะเลลึกเนี่ยมาใส่ให้กับตัวซอมบี้แมนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดู เอช พี กันหน่อยนะครับผม ตอนนี้ เอช พี ของตัวซอมบี้แมนก็อยู่ที่ สองล้านแล้วนะครับผม เราก็ไปลองดูในส่วนของลานประลองเลยแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมาปรับเปลี่ยนทีมนิดหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวราชาทะเลลึกผมไม่ได้ใส่เซตอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ก็จะให้ตัวซูเปอร์ดักชายเนี่ยมายืนแทนแล้วกันนะครับผม อ่ะเอาเป็นว่าขอจัดทีมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้อันดับลานประลองผมก็อยู่ในอันดับที่แปดนะครับผมก็ขอท้าสู้อันดับที่เจ็ดแล้วกันนะครับก็จะเป็นคุณ ดับเบิลยู ที ซี นะครับผม ฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับผมโดยตัวหมาเฝ้าบ้านนะครับ อันติมาก่อนอยู่ที่สองล้านหกแสนนะครับผม ตามด้วยแฟตนะครับ หนึ่งล้านสามแสนนะครับผมแล้วก็ยุงโอ้โห เก็บตัวเกโลเกโลผมก่อนนะครับผมยุงผมเก็บคืนบ้างนะครับ แต่ทีมผมเนี่ยเสียเปรียบนะครับเพราะว่าได้อันติแค่สองตัวนะครับโดนหมาเฝ้าบ้านเขาบล็อกลูกไฟถึงสองลูกนะครับผม คิดว่าน่าจะแพ้นะครับ ฝั่งเขาเนี่ยได้อันติถึงสี่ตัวเลยนะครับผม เธอที่สองนะครับ แฟดเขาได้เปิดก่อนนะครับผม ยุงก็ไล่โจมตีด้วงผมมานะครับเกือบตายนะครับผม ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านนะครับ ซูเปอร์ดักชายตายก่อนนะครับ ยุงผม ulti สวนบ้างนะครับผมห้าล้านเจ็ดแสนนะครับ ซอมบี้แมนเขา ulti ใส่ยุงผมนะครับผม แล้วก็โดนยุงเขาไล่โจมตีซ้ำมานะครับ Turn ที่สามนะครับผม แฟด ulti มานะครับตามด้วยยุงไล่โจมตีด้วงผมซ้ำมานะครับเกือบตายนะครับผม โอ้โหด้วงตายแล้วนะครับยุงผมติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับผม โอ้โหโดนยุงเขา เซตป่าเถื่อนด้วยนะครับผมก็ทำให้ทีมผมเนี่ยแพ้ไปเลยนะครับผม คนถัดมาก็ขอท้าสู้อันดับที่หกแล้วกันนะครับ โอ้โหทีมเขาได้เปิดก่อนเกือบทั้งทีมนะครับผมแทงท็อปก็ไถมาก่อนนะครับหนึ่งล้านสามแสนนะครับผมตามด้วยตัวจีนอสนะครับน่ากลัวหน่อยนะครับผมตัวนี้ เจ็ดล้านเจ็ดแสนนะครับ ตามด้วยยุงนะครับโอ้โหกิโลกิโลผมตายแล้วนะครับผม ตายถึงสามตัวนะครับแถวหลังนะครับผม ก็คงจะแพ้เหมือนเดิมนะครับผม Turn ที่สองนะครับ ซูเปอร์ดักชายไม่ย่อท้อนะครับผม จีนอส ulti มารอบนี้นะครับ สี่ล้านห้าแสนนะครับผม โอ้ดักชายตายก่อนนะครับ ขนาดตัวซอมบี้แมนใส่เป็นเซต เอช พี นะครับผมก็ยังไม่ไหวนะครับ สู้ไม่ได้จริงๆนะครับผม โอ้โห ยุงโดนไล่โจมตี ติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับ โดนเผาไหม้ตายนะครับผม โอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับผมรอบนี้ คือเอาฝั่งเขาเนี่ยไม่ลงสักตัวนะครับ ครบหกตัวเลยนะครับผมแพ้แบบย่อยยับนะครับ รอบนี้ โอ้โห แพ้เลยนะครับผม ก็ไม่สามารถที่จะฆ่าฝั่งเขาได้แม้แต่ตัวเดียวนะครับ คนถัดไปเลยละกันนะครับผมในอันดับที่สี่นะครับ ก็จะเป็นคุณนูบนะครับ ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับผมโดยตัวเกโลเกโลนะครับ แล้วก็โดนจีนอสเขา ulti สวนมานะครับผม สิบสามล้านนะครับ โอ้โห แรงมากนะครับผม ยุงเขา ulti โอ้โห อาวุธสามดาวด้วยนะครับ สู้ยากนะครับผม ไม่ทันไรทีมผมเนี่ยตายไปก่อนถึงสามตัวแล้วนะครับผม โอ้โหหมาเฝ้าบ้านแมน ulti มารอบนี้ โอ้โห เจ็บหนักเลยนะครับผม turn ที่สองนะครับผม น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ ใน turn นี้นะครับ ติดไม่ย่อท้อนะครับผม แล้วก็โดนยุงเขา ulti ปิดฉากนะครับผม แพ้อย่างรวดเร็วนะครับผม ก็ขอท้าสู้อีกคนสุดท้ายแล้วกันนะครับผม เป็นอันดับที่สองนะครับ เป็นคุณ วาย เค พี นั่นเองนะครับผม ฝั่งเขาได้เปิดก่อนเกือบทั้งทีมนะครับผม หมาเฝ้าบ้าน ulti มาก่อนอยู่ที่สองล้านสี่แสนนะครับ โอ้ยุงไล่โจมตีตั้งแต่ turn แรกนะครับผม ยุงห้าดาวแน่นอนนะครับผม แล้วก็น่าจะมีอาวุธสามดาวด้วยนะครับ โอ้โห สู้ไม่ได้นะครับผมแบบนี้ เรียบร้อยครับผม จบเลยนะครับ แบบนี้ อือหือ โหดมากนะครับผม turn ที่สองนะครับผม ไม่น่ารอดนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแพ้แบบย่อยยับมากนะครับผมเรียกได้ว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็สรุปได้เลยนะครับตัวซอมบี้แมนของผมนะครับผม ไม่ว่าจะใส่เป็นเซต เอช พี หรือว่าพลังโจมตีนะครับก็มีค่าเหมือนกันนะครับผมแทบไม่ได้ช่วยทีมอะไรเลยนะครับเพราะว่าทีมของผมเนี่ยณตอนนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะอ่อนมากนะครับผมท้าสู้ในสิบอันดับแรกเนี่ยสู้ยากมากนะครับผมนอกจากจะฟุกจริงๆนะครับผมถึงจะสามารถที่จะเอาชนะฝั่งเขาได้นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ